สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะแล้วก็น้องพอนะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ พาเพื่อนๆมากินบุฟเฟ่ต์กันที่นี่เลยค่ะ ร้าน zen นะคะ ที่ร้าน zen อยู่นี้นะคะ นอกจากมีอาหารที่เป็น à la carte นะคะ ก็ยังมีอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วย ก็ราคาก็จะมีเริ่มต้นคือ ห้าเก้าเก้า บวกนะคะ แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้า บวก ซึ่งราคานี้นะคะ เป็นราคาที่รวมน้ำแล้วด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเจนนี่พาเข้าไปเลยค่ะ น้องพอไปเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเจนนี่ก็มาอยู่ที่ร้าน Grand Premium Buffet ของ zen นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูหน้าตาของบุฟเฟ่ต์เจ็ดเก้าเก้า บวกนะคะ ก็ในบุฟเฟ่ต์เจ็ดเก้าเก้า บวกก็จะมีตามนี้เลย ก็คือจะมีพวกซาซิมิที่มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็มีพวกของดองด้วย ก็จะเป็นกุ้งดองม่อนดองนะคะ แล้วก็จะมีเมนูอื่นๆมากมายเลย น้องพอมาวันนี้นะคะ ก็น้องพอยังอยู่ในความสูงก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ก็จะเป็นราคา สามเก้าเก้า บวก เขาจะให้เราทานคือ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เวลาที่เกินทุก สิบ นาทีก็คือจะบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทต่อคน เขาจะให้เป็นตัวที่เป็น คิว อาร์ code มาแบบนี้นะคะ พอขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ อาหารทานเล่นก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายค่ะ เช่นไข่ตุ๋นถั่วแระ เดี๋ยวเราเอาถั่วแระมาไหมแล้วก็มีกิมจิหนึ่งนะคะ แล้วก็มียำสาหร่ายด้วย เขามีท้องปลาแซลมอนทอดด้วยนะคะ อุ้ยซูชิมีเยอะนะเนี่ย ซูชิเขาจะมีซูชิปลาแซลมอนทอดนะคะ แล้วก็ซูชิที่เป็นหน้าอื่นๆก็จะมีนะ อย่างที่บอกว่าซูชิปลาแซลมอนทอดเขามีสองแบบนะ แบบธรรมดากับเป็นซอสที่เป็นของ spicy นะคะ มันจะมีแบบว่าซูชิที่เป็นทาโกะวาซาบิ เป็นกุ้งดองนะ แซลมอน spicy นะคะ แล้วก็เราสั่งแซลมอนซาซิมิมานะคะ โอ้เขาจะมี trio ซาซิมิด้วยอ่ะ งั้นเราเปลี่ยนเราไม่เอาเป็นแซลมอน เราเป็นตัวมินิซาซิมินะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ ข้าวที่นี่เขาก็จะมีข้าวหลากหลายค่ะ เช่นข้าวกระเทียมนะคะ ข้าวญี่ปุ่น หรือว่าข้าวหน้าเนื้อก็มีนะ ส่วนเป็นเมนูที่เป็นสุกี้ก็มีค่ะ หรือไม่ก็บะหมี่เย็นก็มีเช่นกัน เราจะสั่งกุ้งทอดเทมปุระมาให้พอค่ะ เดี๋ยวเอาท้องปลาแซลมอนทอดดีกว่า แซลมอนย่างซีอิ๊วมาอันนึงนะคะ มันจะมีท้องปลาแซลมอนทอดนะ เดี๋ยวลองเอามา เห็ดออรินจิผัดเนย แล้วก็เอาเป็นเห็ดเข็มทองผัดเนยดีกว่า ไอ้นี่คือแบบที่เราเลือกเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็กด พอกดเสร็จเขาก็จะมีสรุปรายการมาให้นะคะ ว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ค่ะ ก็น้ำเขาก็จะมาเสิร์ฟนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของชานมเย็นนะคะ ส่วนแก้วนี้จะเป็นน้ำแดง อันนี้เป็นแดงมะนาวปะ ใส่สดชื่นต้องเป็นอันนี้นะ อันนี้สดชื่นมาก คือเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นชาไทย อร่อยมาก คือเขาจะหอมชามาก เป็นยำสาหร่ายนะคะ ข้างบนเขาจะโรยตัวเป็นหน้าไข่มานุ่มอร่อยเขาอร่อยเนาะ เส้นเขาไม่บางเลยตัวน้ำยำเขาอร่อย อร่อยดีอะมินิซาซิมินะคะ แล้วก็เป็น trio ซาซิมินะคะ เขารวมมาให้หมดเลย ในสองอันที่เราสั่งมานะคะ ในนี้จะประกอบไปด้วยปูอัด จะมีปูอัดนะคะ มีปลาโอ มีปลาแซลมอน อันนี้เราไม่แน่ใจอะว่าเป็นปลาอะไร ปลาทูน่าเหรอ ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นปลาอะไร ก็อย่างในเซตนี้นะคะ ถ้าเป็นปลาโอกับปลาอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นปลาทูน่าหรือเปล่าก็จะมีสองชิ้น ก็คือเหมือนในเซตอะจะได้อย่างละสองชิ้น ในแซลมอนดองนะคะเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวที่เป็นสาหร่ายเขาจะมาทานพร้อมกันโดยการห่อข้างบนนะคะของแซลมอนดองนะ ก็จะมีกระเทียมกับพริกมาให้ เรารู้สึกว่ามันดิ้นได้มากเลยอะ มันดิ้นได้มาก เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ขออันนี้ขึ้นมาก่อนไม่ได้อะไม่ได้จริงๆไม่ได้อะทำยังไงดีให้มันได้เนี่ยมันมันไม่ยอมอ่ะ อันนี้มันไม่ยอมอ่ะได้แล้ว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 อันนี้นะคะ แล้วก็ห่อถ้ากินแบบว่าคนเกาหลีเลยอาจจะแบบว่าไม่ต้องใช้ตะเกียบใช้มือ อันนี้นะเป็นหน้าตา อืม อืมอันเนี้ยสดแซลมอนสดมาก แล้วก็ไอตัวดองของเขาอะที่เป็นตัวซีอิ๊วที่เขาดองมาไม่เค็มนะกำลังดีรสชาติกำลังดีมากเลยเขามีกระเทียมให้แล้วมีพริกให้ด้วยนี่หน้าตาไข่ตุ๋นนะอันนี้สั่งไข่ตุ๋นนี้มาให้น้องพอนะในไข่ตุ๋นนะคะ ก็จะประกอบด้วยอัดเขาจะแต่งมาข้างบนนะคะ แล้วก็เป็นตัวลูกชิ้นสีสันนะคะ แบบนี้ มีแปะก๊วยค่ะ เราดูข้างล่างข้างล่างมีอะไรไหมข้างล่างเขาไม่มีนะเขามีแต่ข้างบนข้างบนเป็นตัวตกแต่ง นี่จะชิมก่อนน้องพอเนี่ยอันนี้อร่อยเขาทำใหม่ๆอ่ะทานแล้วสดชื่นมากเลย อันนี้เป็นหน้าตาของกิมจิที่นี่นะคะ สีสันสวยค่ะ ไม่เปรี้ยวเกินไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกัน เมนูซาซิมิที่เราสั่งมานะคะเดี๋ยวเราขอเปิดด้วยตัวแซลมอนก่อนเลยค่ะ ซาซิมินะคะเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัววาซาบินะคะ เราเอาวาซาบิใส่ข้างบนก่อนค่ะ แต่ว่าเจนนี่อะค่ะ ก็ทานเผ็ดไม่เก่งนะ ก็จะใส่ได้ไม่มาก แล้วเราก็เอาตัวไชเท้านะคะ หั่นฝอยแปะข้างบนนิดหน่อยค่ะ เราก็ได้นี้นะคะ เราก็จิ้ม อันนี้จะเป็นซอสซีอิ๊วของญี่ปุ่นนะคะ อืม อืมวาซาบิขึ้นจมูกเลยอ่ะอร่อยอ่ะนี่แบบแบบนิดเดียวเนี่ยปลาสดมากสมมากเลยสมกับการมากินที่ที่ zen มาก ปลาต่อไปนะคะ จะเป็นปลาโอ เช่นกัน แต่คราวนี้อาจจะแบบว่าใส่วาซาบิน้อยกว่าเมื่อกี้นี้ อันนี้คือน้องอร่อยมาก
ท้องปลาแซลมอนลองลองชิมดูได้เลย
อันนี้เป็นท้องปลาแซลมอนอร่อยมาก ร้อนนะ ร้อนนะ เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า
กินมาหลายคำแล้ว
อ้าวแปลว่าอดทนได้เขากำลังจะบอกว่าเขาอดทนได้ อันนี้ปลาโอค่ะ เห็นสีสันปลาโอแล้วน่าจะสดไม่แพ้กับตัวแซลมอนนะคะสดมาก อืมสดจริงๆสดมาก เนื้อหวานมากเลยอ่ะผมเนี่ยใส่ที่แบบว่าชอบกินซาซิมิอ่ะคุ้มมาก ต่อไปนี่คือปลาอะไรเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก อันนี้คือเป็นกุ้งเทมปุระนะคะ มาเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็เขาก็จะมีเป็นหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าก็ใส่ไปในนี้เนาะ แล้วก็ในเซตหนึ่งอะค่ะที่เราสั่งมาที่เป็นกุ้งเทมปุระก็จะมีกุ้งทั้งหมดสามตัวนะคะ ส่วนท้องปลาแซลมอนเมื่อกี้กินกันไปยังอะ ยังใช่ปะก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณสี่ชิ้น ลองชิมดูนะคะ กรอบนะ คือแบบว่าเห็นตรงนี้คือรู้เลยว่ามันแบบคือแป้งเขาว่ากรอบนอกและนุ่มข้างในอ่ะ อันนี้ก่อนนะ ให้เราดูปลานี้ก่อน อืม อืม วาซาบิจี๊ดขึ้นเลยอ่ะ คือมากินไอเนี้ยแบบว่า สำหรับสายที่เขาชอบเป็นพวกซาซิมินะ ที่เนี่ยคุ้มมาก เพราะว่าบุฟเฟ่ที่เนี่ยคือสั่งได้ไม่อั้น แล้วก็แค่เฉพาะแซลมอนอะ ถ้าไปทานแบบว่าที่เป็น à la carte อะ แค่แบบว่าจานหนึ่งจานหนึ่งเขาจะมีประมาณ สี่ห้า ชิ้นเนอะ ก็รอบแบบว่า สามสี่ร้อยแล้วนะ ถ้าเราเนี่ยอย่างวันนี้เราสั่งมา ถ้าเราสั่งมาเกินสองจานนี่ก็เกินบุฟเฟ่เราแล้วนะ ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าเราไปกิน à la carte อะ ก็ประมาณเกือบสองร้อยเนาะ ส่วนอันนี้ก็เช่นกัน มากินบุฟเฟ่อะ นั่งได้นานๆ ได้นั่งคุยกันด้วยเนาะ ในบรรดาแบบครอบครัวหรือว่าในบรรดาเพื่อนฝูงนะ หนึ่งนั่งนาน สองกินได้แบบกินได้เรื่อยๆ กินแบบกินคุ้มมากเลยอะค่ะ ดูน้องพอ กินไม่พูดไม่จา <laughs> เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมา อันนี้คือที่บอกค่ะ เป็นท้องปลาแซลมอนนะคะ ไอ้คือน้ำจิ้ม
ใช่
เฮ้ยน้ำจิ้มอะไรไม่รู้อะ
น้ำจิ้มเผ็ดๆอ่ะพวกซีฟู้ด
อ๋อเป็นซีฟู้ด อ๋อเขาเสิร์ฟมา เดี๋ยวลองชิมดิว่าใช่ปะ อันนี้เป็นท้องปลาแซลมอนนะคะ อืม ใช่ด้วย อันเนี้ยอร่อย คือด้วยความที่มันเป็นแบบว่าท้องปลาแซลมอนมันจะมีความมันใช่ไหมคะ มีความมัน แล้วก็ทอดกรอบ กรอบมาก กรอบอร่อยมาก น้ำจิ้มที่เนี่ยเด็ดนะเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เด็ดมาก เขาตำละเอียดมากเลย ละเอียดมาก พริกอ่ะ อืม ฟินอ่ะ กัดปุ๊บนะ น้ำมันที่ท้องปลาแตกกระจายออกมาเลย อร่อย อันนี้อร่อย แนะนำ แนะนำเลยว่ามาต้องสั่ง อร่อยมาก แล้วจิ้มคู่กับว่าตัวที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาตัดกันนะคะ เพราะว่าในน้ำมันของแซลมอนอ่ะ พอเรากินไปนานๆมันก็จะแบบมีความเลี่ยนใช่ไหม แต่ว่าพอเราตัดกับตัวที่เป็นซีฟู้ดอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาเป็นสูตรของทางร้าน zen นะ อร่อยมากนะเนี่ย อืม อร่อยไม่ไม่จบเลยเนี่ย อร่อยมาก มันเนื้ออร่อยมากอะ เอาหมดชิ้นเลยนะ เด็ดมาก Recommend สุดๆ อืม recommend สุดๆ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้จะเป็นปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะ คือปลาแซลมอนที่นี่เขาจะมีสองแบบในการย่างนะคะ จะมีย่างเกลือกับย่างซีอิ๊ว ถ้าย่างเกลือนะคะ ก็จะออกเค็มๆนิดๆ แล้วก็จะมีตัวมะนาวบีบโรยข้างบนนะคะ ส่วนแซลมอนย่างซีอิ๊วมันจะออกหวาน ข้าวที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะคะ ก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นข้าวผัดก็มีเช่นกันค่ะ อืม แอบร้อนอ่ะ <chuckles> ทำใหม่มาก แอบร้อนมาก คือตอนเนี้ยน้องพอกินรัวๆมากกับตัวไอ้เนี่ยกุ้งเทมปุระ นี่ไม่กล้าแย่งพอกินเลยนะ คือพอกินแบบไม่หยุดอะแปลว่าอร่อยมาก ไม่กล้าแย่งเลย อันนี้ต่อด้วยแซลมอน อันนี้นะ คือเป็นจานที่สองแล้วที่น้องพอสั่งมานะคะ อันนี้เป็นกุ้งเทมปุระ อร่อยจนต้องสั่งเบิ้ลนะคะ และอีกเมนูหนึ่งที่น้องพอก็สั่งเบิ้ลด้วยเช่นกันค่ะ คือไข่ตุ๋น เป็นเมนูที่แบบว่าเด็กๆมาทานก็คือคุ้มอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราสั่งมา มาร้านนี้ต้องสั่งซูชินะคะ อันนี้เป็นซูชิไข่หวานครีมชีสค่ะโหพูดผิดอ่ะ อันนี้คือเป็นซูชิกุ้งหวานนะคะ ข้างบนก็จะมีครีมชีสนะคะ นี่เลยกุ้งหวานหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ กุ้งที่นี่เขาตัวใหญ่นะคะ ก็คือเดี๋ยวให้ดูความยาวนะ นี่เลยคือความยาวของเขาค่ะ ยาวมากนะคะ แล้วก็รสชาติเขาก็จะมีความแบบว่าเค็มๆหนึบๆนะคะ เดี๋ยวให้ลองชิม เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะคะ หน้าตาดีมากเลยเมนูเนี้ย หน้าตาดีมาก อุ๊ย เราหยิบขึ้นมา คือเราแบบว่า เดี๋ยวก่อนนะ อืม ข้าวเขาอร่อยอ่ะ กุ้งเขาอ่ะจะมีความหวาน หวานแบบหวานหวานเค็มๆนะคะ แล้วก็มีความมันของครีมชีส ครีมชีสเลยอ่ะ คือเป็นมีกลิ่นชีสขึ้นมาด้วย เมนูนี้อร่อยนะคะ ความรู้สึกเราอ่ะ เหมือนเรากินอาหารญี่ปุ่น ที่เป็นญี่ปุ่นฟิวชั่น เพราะว่ามันจะมีครีมชีสที่เป็นแบบว่าเหมือนสไตล์ของอาหารอิตาเลียนเข้ามาด้วย อันนี้อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นแบบว่าซูชิสไตล์แบบว่า เหมือนฟิวชั่นนะ ก็จะแนะนำด้วยเช่นกัน ที่สั่งมาค่ะ คือกุ้งดองนะคะ ในกุ้งดองเขาก็จะมีอันนี้ สาหร่ายมาเสิร์ฟคู่กันนะคะ เราสามารถ request ได้ว่ารับข้าวหรือไม่รับข้าวด้วยเช่นกัน ให้ดูความยาวของไซส์กุ้งค่ะ เนี่ยแต่กุ้งมันคือเขาจัดมาเนาะ ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มาก คือไม่สามารถกินคำเดียวได้ ถ้าบางคนไม่ชอบกินคู่กับสาหร่ายก็สามารถทานได้เลยนะคะ ในหนึ่งเซตของเขานะคะ ก็จะประกอบด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆเลย สามตัวนะคะ แล้วก็จะมีขิง พูดผิดค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ กระเทียมเนาะ
เทียม
น่าจะเป็นกระเทียมนะคะ สูตรการดองของเขาอ่ะ น่าจะเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เนาะ เพราะเรากินแล้วเรารู้สึกว่าแปลกอ่ะ เขามีความแบบว่าไม่เค็มนำ มีความแบบว่าเป็นซอสแบบว่า เค็มนิดๆ แล้วก็มีความหวาน ไม่แน่ใจว่าแบบ คือเป็นเพราะว่ากุ้งมันสดมากหรือเปล่าเนาะ คือมันหวานมาก หวานแบบธรรมชาติ อื้อหือ จริงๆถ้าเพื่อนๆสั่งมาในเซตอะกินกับข้าวก็อร่อยนะคะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเธอเธอสั่งอะไรมา
แซลมอนซีฟู้ด
อันนี้คือแซลมอนซีฟู้ด การการตกแต่งข้างบนจะคล้ายๆเหมือนตัวที่เป็นแซลมอนดองนะ ก็คือจะมีตัวกระเทียมแล้วก็มีพริก แต่อันเนี้ย ในตัวที่เป็นของแซลมอนซีฟู้ดเขาก็จะราดราดตัวซีฟู้ดของเขามาเลยรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราขอหยิบอันกลาง เฮ้ย ขึ้นมาแล้วอ่ะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เรา
สั่งสาหร่ายเพิ่มได้ไหม
สั่งสาหร่ายเพิ่มได้ไหม สาหร่ายมันอยู่ในเซตอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสั่งให้
โอเค แซลมอนซีฟู้ดนะ ในหนึ่งเซตจะมีทั้งหมดอยู่สามชิ้น อ่า มาใหม่ละ อันนี้คือเราสั่งอะไรไปอะ
แซลมอนสองชุดแล้วปลาสีไอสีขาวอ่ะแล้วก็
อ๋อ
มากุโร่
คือในชุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะ เพราะในนี้นับนับได้เป็น หก ชิ้นนะคะ คือมีแซลมอนในสองชุดนะคะ ขอแก้นะ ตอนแรกเราคิดว่าสีแดงคือปลาโอ จริงๆแล้วตัวเนี้ยเขาเรียกว่ามากุโร่นะคะ ส่วนตัวเนื้อที่ออกเป็นขาวๆ แล้วข้างบนเป็นสีออกแดงๆนิดนึง เขาเรียกว่านะชิโรจิปะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นปลาเด็ดๆของทางร้านก็คือจะมีตัวที่เขาแนะนำเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นตัวสามตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแซลมอนซีฟู้ด แอบแอบลุ้นนะเนี่ยว่าจะเผ็ดมาก อืม เพราะว่ามันยังไม่เผ็ดนะ อย่างอย่างอย่างมีความแบบกรุบๆ เพราะว่าแซลมอนที่เขาหั่นมาในซีฟู้ดชิ้นจะหนา มันเลยมีความกรุบๆกว่า บวกกับว่าข้างล่างของตัวของแซลมอนที่เขาเสิร์ฟมานะคะ เขาจะราดตัวซีฟู้ดมา มันก็จะมีความแบบว่า เหมือนซีฟู้ดอยู่แล้วครึ่งหนึ่งเนาะ เราก็เลยไม่ได้ใส่เพิ่ม พอนี่จะกินหมดไปแบบว่าอีกจานหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตานะ อันนี้ก็จะเป็น ปลามากุโร่นะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามากุโร่สีแดงมากเลย อยากเห็นตัวจริงจังเลยอ่ะ นี่นี่ปลามากุโร่นะคะ อันนี้ก็อีกไปปลาแซลมอนนะคะ นี่เป็นปลาอะไรนะ เธอจำได้ปะ ชิโรจิปะ อ๋อ พูดผิดนะคะ คือปลาชิโรมิ
สาหร่ายปั่น
ไม่มีชื่อไทยไหม
ไม่รู้อีก
นี่คือปลาชิโรมินะ คือปลาชิโรมินะคะ ข้างล่างอ่ะ ตรงข้างล่างเนี้ยจะเป็นสีขาว แล้วข้างบนน่ะจะออกเป็นสีแดงๆนะคะ เป็นแบบเป็นสายๆเลยนะ เป็นสายๆสีแดงๆ ส่วนตัวปลามากุโร่นะคะ ดูโดยรวมอาจจะเป็นสีแดงหมดเลย อันนี้เมนูถัดไปนะคะ ที่เราสั่งมาก็คือเป็นหม้อไฟหมูกิมจินะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะ หมูกิมจิก็ต้องเป็นแบบกิมเป็นซุปกิมจิดิโหออกเผ็ดๆแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ เป็นหมูกิมจิก็ต้องมีหมูนะ ที่นี่เขาจะเป็นหมูสไลด์มาโหชิ้นใหญ่มากนี่ควันออกเลยอะแล้วก็คือในเซตเนี้ยเขาจะมีแบบว่าเหมือนไข่ตอกข้างบนเนี่ยยังมีไข่อยู่เห็นปะยังไม่สุกเลยไข่ ในนี้ประกอบด้วยไข่นะคะ มีแล้วก็หมูชิ้นใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นต้นหอมค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นนะ อันนี้คือเห็ดเข็มทองค่ะ เต้าหู้นะคะ อันนี้จะเป็นเต้าหู้แบบญี่ปุ่นนะ อันนี้เต้าหู้ขาวๆแบบญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีเห็ดหอมจากชิ้นใหญ่มาก เห็ดหอมเขาชิ้นใหญ่มาก ชิ้นแบบ
โอ้โห
จริงหินชิ้นแบบใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าในส่วนที่เป็นของผักกาดขาวค่ะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวแครอทนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำกันค่ะ ในเซตเขาจะเป็นหม้อใหญ่อย่างนี้นะคะ สามารถทานได้หลายท่านเลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำกันก่อน ซุปนี่ก็คือจะเป็นซุปกิมจินะคะ เราสั่งเมนูนี้มาเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยแปลกนะซุปกิมจิมาทำอ่ะ อ๋อเขามีเส้นด้วยนะ เพิ่งเห็นมีเส้น อืม เขาจะ กิมจิเขาจะกลมกล่อมนะคะ ไม่เผ็ดมาก แล้วก็รสชาติแบบว่ากลมกล่อมแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลย เป็นน้ำซุปได้เลยนะคะ อันเนี้ยซุปเนี้ยสดสดชื่นมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมหมูค่ะพระเอกของชามนี้นะคะก็คือจะเป็นหมูนะคะจะเป็นซุปหมูกิมจินะคะหมูเขาใหญ่มากเลยอันนี้คือดึงมานิดเดียวเองนะเนี่ยหมูละลายหมูแทบไม่ได้เคี้ยวเลยนะเขาหั่นมาใหญ่นะแต่มีความบาง ทานง่ายมากทานได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่เลยค่ะ เราชอบซุปเขานะเราว่าซุปเขากลมกล่อมมากเลยทานแทนแบบซุปพวกซุปมิโซะหรือว่าซุปกาหรือว่า ซุปที่เป็นแบบพวกซุปหอยตลับได้เลยนะอร่อยมากมันแบบว่ามีความแบบรสชาติของกิมจิที่แบบไม่ไม่ไม่เผ็ดเกินแล้วก็ไม่เลี่ยนของกิมจิอะอร่อยมากเมนูนี้แนะนำ ค่ะก็วันนี้นะคะเจนนี่แล้วก็น้องพอนะคะก็ดีใจที่ มีโอกาสนะคะพาเพื่อนๆนะคะมากินร้านนี้เลยค่ะร้าน Grand Premium ของ zen นะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะก็จะมีสองราคาให้เลือกนะคะคือห้าเก้าเก้าบวกเจ็ดเก้าเก้าบวกแต่วันนี้ที่เจนนี่สั่งมาคือเจ็ดเก้าเก้าบวกนะคะย้ำว่ามีบวกเดียวเนาะไม่ใช่บวกบวกบวกนะคะคือเจ็ดเก้าเก้าบวกค่ะแล้วก็ในเมนูนั้นนะคะก็จะมีแบบว่ารวมเครื่องดื่มแล้วหมดแล้วด้วยก็ถ้าเป็นเด็กนะคะก็ถ้าสมมติว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยเซนนะคะก็สามารถทานฟรีได้เลยค่ะส่วนเด็กที่สูงกว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบนะคะก็ทานแค่ครึ่งราคาเท่านั้นเองค่ะวันนี้นะคะเจนนี่และน้องพอนะคะไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคราวหน้าเจนนี่และน้องพอจะพาเพื่อนๆไปกินร้านไหนกันนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ